รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดโครงการนวัตกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยไทยพม่ารับ เอ อี ซี บรรยากาศการฝึกซ้อมเชิดสิงโตและแห่มังกรที่ศาลเจ้าปุงเท่ากงมาแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลซึ่งเป็นการส่งเสริมบรรยากาศการท่องเที่ยวและสืบสานประเพณีชาวไทยเชื้อสายจีน บรรยากาศงานเปิดร้านหทัยการมาม่าสมุนไพรสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะและเส้นผมทางเลือกใหม่แห่งศาสตร์ความงามของเส้นผมจากธรรมชาติ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะเชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ ติดตามกันที่ข่าวแรกนะคะทางคณะศรัทธาวัดบุญยวาสค่ะได้จัดเตรียมงานเฉลิมฉลองพระธาตุสิบสองราศีเชิญทุกท่านไปร่วมบุญด้วยกันค่ะ คณะศรัทธาวัดบุญยวาสนำโดยนายกุลเครือวีระนำคณะศรัทธาในชุมชนใกล้เคียงร่วมกันจัดเตรียมงานบุญเฉลิมฉลองและถวายพระธาตุเจดีย์สิบสองราศีประจำปีเกิดณวัดบุญยวาสเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดเนื่องจากคณะกรรมการและคณะศรัทธาวัดบุญยวาสได้มีมติเห็นพ้องต้องกันในการดำเนินการก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ประจำราศีเกิดทั้งสิบสองราศี ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้สักการะบูชาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว และหลังจากได้มีการจัดสร้างเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วทางคณะกรรมการและคณะศรัทธาจึงได้จัดให้มีงานบุญเฉลิมฉลองพระธาตุสิบสองราศีโดยมีกำหนดการเริ่มงานในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโดยวันที่หนึ่งและวันที่สองกุมภาพันธ์จัดให้พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรไหว้พระปิดทองสักการะบูชาพระพุทธและพระธาตุเจดีย์ประจำราศีเกิดมีมหรสพเช่นซอจากจังหวัดน่านละครพม่าจากจังหวัดเมวดีประเทศพม่า รำวงย้อนยุค ภาพยนตร์จอยักษ์ การละเล่นชิงช้าม้าหมุน ร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูก สมโภชตลอดทั้งคืน ส่วนวันที่ สาม กุมภาพันธ์ จัดให้มีพิธีสืบชะตาหลวง ถวายตานพระธาตุเจดีย์ สิบสอง ราศี และถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ ทางคณะกรรมการและคณะศรัทธาจึงฝากประชาสัมพันธ์ เชิญชวนมาร่วมงานบุญในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ไปติดตามกันที่ข่าวนี้นะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดโครงการนวัตกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ไทยเมียนมารับ เอ อี ซี ค่ะ นายมนตรีชนะชัยวิบูลย์วัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการนวัตกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยไทยพม่ารับ เอ อี ซี ณ สถานีขนส่งผู้โดยสาร ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยมีผู้ที่สนใจให้ความร่วมมือเข้าร่วมโครงการ นำรถจักรยานสองล้อ และรถจักรยานยนต์เข้าร่วมโครงการกว่า สองร้อย คน การจัดโครงการนวัตกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยไทยพม่า รับ เอ อี ซี เป็นการรณรงค์ที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวมในพื้นที่ ซึ่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นพื้นที่เศรษฐกิจเมืองหน้าด่าน ที่มีประชาชนชาวเมียนมาและชาวไทย ใช้เส้นทางสัญจร บนถนนเส้นทางแม่สอด ถึงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมานี้เป็นประจำทุกวัน จึงทำให้เกิดปัญหาการจราจรทางถนน และอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เนื่องจากความประมาทและการกระทำผิดกฎหมายจราจร การจัดกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยไทยพม่ารับ เอ อี ซี ในครั้งนี้ จึงเป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้และความเข้าใจในการใช้รถใช้ถนน การเรียนรู้กฎหมายจราจร แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน ทั้งคนไทยและชาวเมียนมาได้เป็นอย่างดี การแก้ไขปัญหาดังกล่าว สามารถทำได้โดย การรณรงค์สร้างจิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนน ให้ปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนดไว้คือ โดยใช้มาตรการ สามม สองข และ หนึ่งร สามม คือ เมาไม่ขับ สวมหมวกนิรภัย มอเตอร์ไซค์ปลอดภัย สองข คือ ใบขับขี่ และรัดเข็มขัดนิรภัย รวมถึง หนึ่งร ขับรถเร็วไม่เกินกฎหมายกำหนด
สอง หนึ่ง เริ่มครับเย้ และนี่ก็คือโครงการนวัตกรรม
เอ อี ซี ตอบรับความรู้และร่วมสนุกรางวัลมากมายในวันเสาร์ที่สามสิบมกราคมนี้โดยเตรียมไว้
แถวเราเรียนสามนะครับที่ศูนย์พัฒนาเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ชาติไทยชาติพม่า ชาติ
ติดตามที่ข่าวต่อไปนี้นะคะ ทางเกษตรกรของพื้นที่อำเภอแม่สอดคงจะเป็นที่พึงพอใจกันกับกรมชลประทานจังหวัดตากค่ะ ได้เร่งกันปรับปรุงซ่อมแซมคลองส่งน้ำนะคะ จากบริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำบ้านหัวฝายค่ะ ก็มีการซ่อมแซมกันหลายๆจุดเลยนะคะ หลังจากที่สภาพคลองนั้นแตกร้าว แล้วก็เสียหายจากภัยธรรมชาติหลายๆจุดค่ะ กรมชลประทานเร่งปรับปรุงซ่อมแซมและขยายคลองส่งน้ำอ่างเก็บน้ำหัวฝายหลายจุดที่มีสภาพชำรุดเสียหายเพื่อเตรียมรองรับการระบายน้ำจากอ่างที่ไหลผ่านคลองได้สะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยมีเจ้าหน้าที่กรมชลประทานและคนงานกว่า ยี่สิบ คนเร่งปรับปรุงซ่อมแซมและรื้อขยายคลองส่งน้ำโดยในช่วงสองปีที่ผ่านมาพบปัญหาร้องเรียนจากชาวบ้านและเกษตรกรได้รับผลกระทบมีปริมาณน้ำที่ไม่เพียงพอต่อการทำเกษตรกรรมสาเหตุสำคัญคือคลองระบายน้ำเก่าใช้งานมานานเกิดแตกร้าวเสียหายหนักบางจุดน้ำธรรมชาติไหลบ่ากัดเซาะคลองจนขาดทำให้เมื่อปล่อยน้ำลงมาจากอ่างเก็บน้ำก็ไหลไม่สะดวกและซึมไหลออกนอกเส้นทางทำให้ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ปลายน้ำทั้งนี้กรมชลประทานตากได้จัดสรรงบประมาณแก้ไขปรับปรุงคลองส่งน้ำตามจุดต่างๆบางจุดได้รื้อขยายคลองให้กว้างลึกกว่าเดิมและอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานต่อไป เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนะคะคนไทยเชื้อสายจีนหลายๆคนก็คงจะรอกับงานนี้กันค่ะไปติดตามกันที่ข่าวบรรยากาศการฝึกซ้อมเชิดสิงโตและแห่มังกรนะคะที่ศาลเจ้าปุงเท่ากงหมาแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลค่ะซึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวและสืบสานประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ ที่บริเวณลานหน้าศาลเจ้าปุงเท่ากงหมาแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลมีการฝึกซ้อมของกลุ่มเยาวชนลูกหลานชาวอำเภอแม่สอดที่ได้ใช้เวลาในช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียนมาฝึกซ้อมการเชิดสิงโตและแห่มังกรซึ่งเป็นการสืบสานประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีนซึ่งได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีหลังวันตรุษจีน สามถึงสี่ วันโดยเริ่มการแห่ขบวนจากบริเวณศาลเจ้าปุงเท่ากงหมา มูลนิธิแม่สอดสามัคคีการกุศล ไปโดยรอบเขตเทศบาลนครแม่สอด เพื่ออวยพรให้กับชาวไทยเชื้อสายจีน ที่เปิดร้านค้าขายในเขตตลาดสด และบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง ต่อเนื่องไปจนถึงชายแดนไทยถึงพม่า ที่ตลาดริมเมย รวมทั้งบ้านพักของหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอแม่สอด ทั้งในอำเภอแม่สอด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด เป็นต้น และสำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ได้กำหนดให้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ติดตามกันที่ข่าวต่อไปนี้ค่ะ น่าสนใจกันมากๆเลยทีเดียวนะคะ กับงานศิลปะบนเมล็ดข้าวสารค่ะ อีกหนึ่งอาชีพสร้างเสริมรายได้นะคะ กับการจำหน่ายเมล็ดข้าวเมล็ดละ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งหมื่น บาท จะทำยังไงไปติดตามได้ในรายละเอียดของข่าวค่ะ จากหนุ่มแบงค์หันมาเอาดีด้านศิลปะกลายเป็นรายได้หลักรายได้งาม ผู้สร้างสรรค์ศิลปะบนเมล็ดข้าวสาร อันดับต้นๆของเมืองไทย ด้วยเทคนิคการเขียนตัวอักษรและลวดลายขนาดจิ๋วลงไปในเมล็ดข้าว กลายเป็นสินค้าเครื่องประดับโดนใจผู้พบเห็น ซึ่งผลงานดังกล่าวเกิดจากงานอดิเรกที่รักพัฒนาสู่อาชีพหลัก นายบัญญัติบุญเลิศ เจ้าของผลงานกล่าวว่า เริ่มแรกเมื่อกว่า สิบ ปีที่แล้ว ตนเองเป็นผู้บุกเบิกงานศิลปะบนเมล็ดข้าวสาร ซึ่งตอนนั้นยังเป็นพนักงานประจำธนาคารแห่งหนึ่ง แต่ลึกๆแล้ว รักในงานศิลปะมาตั้งแต่เด็ก มักขีดเขียนอักษรและภาพต่างๆ ลงบนวัตถุชิ้นจิ๋วๆ เป็นงานอดิเรกอยู่เสมอ จุดเปลี่ยนเริ่มขึ้น เมื่อญาติสนิทซื้อของฝากมาจากประเทศมาเลเซีย เป็นเมล็ดข้าวในหลอดแก้วแคปซูล ซึ่งบนเมล็ดข้าวมีตัวอักษรเขียนอยู่ด้วย จากนั้นตนเองก็ดูของฝากชิ้นจิ๋วที่ได้มา พร้อมพูดกับตัวเองว่าเป็นงานง่ายๆ ตัวเขาเองก็ทำได้เช่นกัน น่าจะลองมาทำขายในเมืองไทยบ้าง ซึ่งระยะแรกแทบไม่มีใครสนใจ เพราะเขาคิดว่าเป็นเครื่องประดับทั่วๆไป จนได้ไอเดียจากลูกค้าท่านหนึ่ง แนะนำให้ทำโชว์สดๆ ทำไปขายไป และให้ลูกค้าระบุข้อความ และสีของเมล็ดข้าวได้ตามความต้องการ ปรากฏว่าข้อแนะนำดังกล่าวเป็นประโยชน์มาก ช่วยเรียกความสนใจได้อย่างสูง ทำให้ธุรกิจเล็กๆ ที่เริ่มจากความรักความสามารถ แจ้งเกิดได้เต็มตัวจนกลายเป็นอาชีพหลัก ต่อวันมีรายได้ เจ็ดถึงแปดพัน บาท นายบัญญัติยังกล่าวต่ออีกว่า ผู้ที่สนใจอยากเข้ามาเรียนรู้เพื่อยึดอาชีพก็ยินดีจัดอบรมให้ฟรีหนึ่งสัปดาห์ ลงทุนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จัดซื้ออุปกรณ์ให้ครบชุด กรณีไม่มีเงินลงทุน สามารถมาฝึกอบรม เพื่อจะเป็นทีมงาน ซึ่งจะมีรายได้จากส่วนแบ่งยอดขายที่ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันพี่บัญญัติบุญเลิศ มีสาขาแล้วกว่า เจ็ดสิบ สาขา ส่วนจังหวัดตากเพิ่งลงพื้นที่ในงานแสดงสินค้า มหกรรมการค้าชายแดนจังหวัดตาก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นครั้งแรก ซึ่งยอดจำหน่ายขายดีเกินความคาดหมาย เนื่องจากลูกค้าชาวจังหวัดตากส่วนใหญ่ นิยมซื้อไปเป็นเครื่องประดับ และเป็นของฝาก เนื่องจากเมล็ดข้าวหนึ่งเมล็ด เมื่อนำมาตกแต่งเขียนลวดลายจนสวยงามแล้ว ยังถือเป็นสิ่งของมงคลแก่ผู้สวมใส่ ทั้งผู้ให้และผู้รับอีกด้วย
เอ่อผมชื่อบัญญัติบุญเลิศครับ เอ่อทำงานศิลปะบนเมล็ดข้าวครับไอเดียแนวคิดที่คือเราเราเห็นมาจากเอ่อประเทศจีนนะครับ ที่เขาทำไว้ให้ดูครับ แล้วเราก็มาประยุกต์ทำเป็นของที่ระลึก เพิ่มสีสันของเมล็ดข้าวรูปแบบของแก้วแล้วก็ทำให้เก็บเมล็ดข้าวได้อยู่ได้นาน ครับคือลักษณะธุรกิจของผมเนี่ยผมจะเป็นคนผลิตวัตถุดิบแล้วก็สอนให้คนไปประกอบอาชีพครับ แล้วเราก็จะให้เขาไปเปิดร้านเองเราก็ส่งวัตถุดิบให้เขาอย่างเดียวตอนนี้ก็มีอยู่สาขาอยู่ประมาณสิบกว่าสาขาครับทั่วประเทศครับ
ผลตอบรับจากการลงพื้นที่อำเภอแม่สอดเนี่ยเป็นยังไง
ก็ผมต้องขอขอบคุณชาวแม่สอดนะครับ รู้สึกว่าผิดคาดมากครับทีแรกก็ไม่กล้ามาเพราะว่า ไม่รู้ว่าที่นี่เขาจะรู้จักงานประเภท แบบนี้หรือเปล่า พอมาวันแรกก็รู้สึกประทับใจครับก็คนนิยมที่จะมาทำเด็กๆก็ชอบครับทุกคนก็ตื่นเต้นครับที่เห็นเมล็ดข้าว สามารถมาทำเป็นงานศิลปะได้ครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมาลองดูงานของผมนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็สามารถนำวัตถุดิบที่อยู่ใกล้ๆตัว แล้วเราสามารถหาได้ง่ายๆมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะ หรือว่าอยากให้เด็กๆรุ่นใหม่ๆครับ มาดูงานแล้วก็อยากให้เขามีแนวคิดประมาณแบบนี้ครับ เขาจะได้ไม่ต้องไปเข้าเมืองที่จะไปเป็นลูกจ้างอะไรอะไรใครครับ ให้มีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆอยู่ได้ครับ ในงานนี้ก็มาติดต่อที่ร้านได้เลย หรือว่าเข้าดูใน YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าเข้าเอ่อ Facebook ก็ใจดีไลฟ์ครับ J A I D E แล้วก็ไลฟ์ข้าวครับ R I C E ครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสี่ครับ หกหกสาม หนึ่งเก้าหกสองครับ
กับบรรยากาศงานเปิดร้านหทัยการนะคะ มามะสมุนไพรสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ เป็นทางเลือกใหม่แห่งศาสตร์ความงามของเส้นผมจากธรรมชาติค่ะ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเวลา เก้าโมงเก้านาที ซึ่งเป็นเวลาที่ดี โดยทางร้านหทัยการมามะสมุนไพรได้เปิดทำการอย่างเป็นทางการที่เลขที่ เก้าทับเก้าร้อยสิบเอ็ด หมู่บ้านแม่สอดวิลล่า ซอย สิบสี่ทับหนึ่ง ถนนอินทรคีรี อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก บริหารงานโดยคุณอิมและคุณโต๊ด คนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องของธรรมชาติบำบัด โดยทางร้านเปิดให้บริการด้านความสวยงามของเส้นผม และแก้ไขปัญหาเรื่องหนังศีรษะ ด้วยการใช้สมุนไพรจากธรรมชาติ โดยได้รับเกียรติจากคุณชัดชาย วุฒิวุฒิ เจ้าของผลิตภัณฑ์มามะสมุนไพร มาเปิดร้านในครั้งนี้ และมีแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมาย โดยพิธีในช่วงเช้าเริ่มด้วยพิธีสงฆ์และพิธีบูชาพระแม่ธรณี บูชาพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจ และร่วมรับประทานอาหารกัน โดยร้านหทัยการมามะสมุนไพรมีความพิเศษด้วยผลิตภัณฑ์ทุกตัว ทำจากสมุนไพรธรรมชาติ ช่วยบำรุงให้หนังศีรษะมีสุขภาพดี เช่น ประคำดีควาย มะขามป้อม กานพลู กะเมง เกสรดอกไม้นานาพันธุ์ ต่างจากผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมทั่วไป ที่มักจะมีส่วนผสมของเคมีรุนแรง ซึ่งเป็นตัวการสำคัญในการทำลายหนังศีรษะโดยที่เราไม่รู้ตัว หทัยการมามะสมุนไพร สาขาแม่สอด ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ทางเลือกใหม่ แห่งศาสตร์ความงามของเส้นผมจากธรรมชาติ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ คุณอิมและคุณโต๊ด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เจ็ด หก เก้า และ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด หนึ่ง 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 เปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มตรง เป็นประจำทุกวัน
อ่าสวัสดีค่ะเปิดร้านอย่างเป็นทางการกับบริการมาบ้านสมุนไพรสาขาแม่สอดค่ะ ในช่วงนี้
ครับ วัน วันนี้ผม ชัชชัยวุฒิวุฒินะครับเป็นเจ้าของมาม่าสมุนไพรนะครับวันนี้ผมได้มาเปิดสาขา สาขาแม่สอดนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่เคยใช้บริการของมาม่าสมุนไพรจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าได้ผ่านมาที่นี่นะครับก็เชิญนะครับสาขาแม่สอดนะครับผลิตภัณฑ์ของเราก็มี ที่ใช้กันอยู่โดยทั่วไปนะครับที่ลูกค้าที่เคยใช้บริการนะครับมีปัญหาในเรื่องสภาพหนังหนังศีรษะและเส้นผมนะครับผมขาวถ้ามีปัญหาในส่วนตรงนี้เชิญใช้บริการได้ที่แม่สอดนะครับผม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หทัยการมามะสมุนไพรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางร้านของเราก็ได้ทำพิธีการเปิดนะคะ โดยสำนักงานใหญ่ ผู้บริหารของทางมามะสมุนไพรนะคะ ได้มาทำการเปิดให้กับเรานะคะ ที่แม่สอดแห่งนี้นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะหรือเส้นผมนะคะ ก็ มาปรึกษากับเราได้นะคะ จะพบกับเราสองคนคืออิมและโฟนนะคะ จะอยู่ที่ร้านนี้นะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแม่สอดวิลล่านะคะ ซอย สิบสี่ทับหนึ่งนะคะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด หนึ่ง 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 นะคะสำหรับบริการของทางร้านเรานะคะ ก็จะมีการดูแลหนังศีรษะ ดูแลเส้นผมนะคะ ท่านใดที่เป็นเกี่ยวกับปัญหาหนังศีรษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนังศีรษะแห้ง ศีรษะล้าน หนังศีรษะมัน รังแค สะเก็ดเงิน งูสวัสด์หลาย ๆ อย่างนะคะ คือปัญหาทุกอย่างเกี่ยวกับหนังศีรษะมาปรึกษากับเราได้นะคะ ที่หทัยการมามะสมุนไพรสาขาแม่สอดนะคะ ที่หมู่บ้านแม่สอดวิลล่าซอย สิบสี่ทับหนึ่งนะคะ ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้แล้วค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด และสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในช่วงเวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้าย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ